สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกับเราทั้งสองคนนะคะ ในรายการครัวการอาชีพค่ะ วันนี้นะคะดิฉันและคุณสุภักดีนะคะ ก็ได้มาพบกับท่านผู้ชมอีก
อีกครั้งนะคะ
วันนี้เราก็มาทำอาหารนะคะ
เป็นของว่างนะคะ วันนี้เป็นอาหารว่างหรือว่าจะเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกุ้งย่างตะไคร้นะคะ วันนี้ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเครื่องปรุงเยอะสักนิดนึง
ค่ะ ก็จะมีส่วนของที่จะใช้หมักกุ้งใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีส่วนของน้ำจิ้มที่ใช้รับประทานนะคะ
ใช่ค่ะ
กุ้งย่างตะไคร้นี่จะคล้ายๆกับพวกหมูสะเต๊ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนผสมแต่ว่าเครื่องการหมักกุ้งนี่อาจจะน้อยกว่าหมูสะเต๊ะนิดนึง แล้วก็น้ำจิ้มก็จะทำง่ายกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นน้ำจิ้มประเภทอาหารทะเลนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเอ่อส่วนผสมที่ใช้ในการหมักกุ้งนะคะแล้วก็
ค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ
ค่ะมีกุ้งสดนะคะ กุ้งทะเลนะคะสามร้อยกรัมค่ะ
ค่ะอันนี้เราก็ต้องเลือกกุ้งที่ตัวใหญ่สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าตัวเล็กนี่อาจจะ
ค่ะ เสียบไม้แล้วจะไม่สวยค่ะ
ไม่น่ารับประทานแล้วก็จะเสียบยากค่ะนะคะ
ค่ะแป้งมันนะคะ
แป้งมันนี่ก็ใช้นิดหน่อย
สำหรับกุ้งค่ะ
ค่ะ
ตะไคร้นะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ พวกนี้เดี๋ยวเราจะใช้ในการหมักนะคะ
ค่ะข่าสับนะคะสองช้อนชาค่ะกระเทียมหนึ่งกลีบรากผักชีหนึ่งต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อเป็นผงกะหรี่นะคะ
ค่ะ มีกระเทียมแล้วก็มีรากผักชีนะคะ แล้วก็ส่วนที่เครื่องเทศที่ใช้หมักก็จะมี
ค่ะ ผงกะหรี่ค่ะครึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็ผงขมิ้นนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ
ผงกะหรี่ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เรื่องของการปรุงรสแล้วค่ะ เราก็จะใช้
เกลือนะคะเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็เนยละลายนะคะเนยสดละลายสองช้อนโต๊ะค่ะก็มีนมสดนะคะสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะส่วนที่บอกมานี่ก็จะเป็นส่วนของการที่จะหมักกุ้งนะคะ
หมักค่ะ
ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มจากการที่เราจะต้องเตรียมกุ้งก่อนนะคะ
ค่ะ
กุ้งนะคะ เราก็จะปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่าหลัง หรือว่าผ่านิดนึงแล้วก็ค่ะแล้วก็เอาเส้นดำออก
กรีดนิดนึงนะคะแล้วก็ดึงเส้นดำออกส่วนหัวนี่ถ้าชอบก็อาจจะเก็บไว้ก็ได้นะคะถ้าคนชอบหัวกุ้งนะคะรับประทาน
ค่ะ ค่ะ หัวกุ้งนี่ก็จะมันใช่ไหมคะ
ค่ะจะมีมันกุ้งนะคะแต่รับประทานมากๆก็ไม่ค่อยดีนะคะจะคอเลสเตอรอลเยอะที่มันกุ้ง
ค่ะ
นี่เราจะเก็บหัวไว้หรือเอาออกดีคะอาจารย์
ทำทั้งสองอย่างก็ได้ค่ะถ้ามีหัวนี่บางทีก็เวลาย่างบางคนก็จะว่าสวยดีใช่ไหมคะ
สองอย่างนะคะ ค่ะ
บางคนอาจจะว่าไม่ไม่ไม่ต้องเก็บมาก็ได้เพราะว่าดูเกะกะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าคนที่ทำจำหน่ายนี่ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ด้วยเพราะมันจะทำให้ดูตัวใหญ่ขึ้นนะคะ
ค่ะดูตัวใหญ่ขึ้น
ค่ะผ่านิดนึงนะคะแล้วก็ดึงเส้นหลังเส้น
เส้นดำออกนะคะ
ดำนะคะออก
ช่วงนี้กุ้งทะเลก็ไม่ค่อยมีนะคะของทะเลจะราคาสูงสักนิดนึงนะคะช่วงนี้
ค่ะจะหายากสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ลมจะแรงนะคะบางทีเรือเล็กๆก็ไม่ค่อยได้ออกไปนะคะ
ค่ะ ถ้าเราไม่มีกุ้งทะเลนี่เราใช้เป็นกุ้งแม่น้ำหรือกุ้งเลี้ยงได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
แต่รสชาติอาจจะต่างกันนิดนึงนะคะกุ้งทะเลมันจะออกหวานกว่าสักนิดนะคะ
ค่ะ ถ้ากุ้งแม่น้ำสดๆก็หวานนะคะ
ค่ะ
แต่กุ้งเลี้ยงนี่ก็จะไม่รสชาติไม่ค่อยจะอร่อยเท่าไหร่นะคะในในกระบวนการที่
ค่ะรสชาติมันจะไม่เหมือนของจากธรรมชาติค่ะ
ค่ะมันไม่ใช่กุ้งแบบธรรมชาติ
นี่เราจะไม่ผ่าทั้งหลังนะคะเพราะว่า ใช้กรีดตรงส่วนหัวนิดนึงแล้วก็ดึงออกนะคะ เพราะถ้ากรีดทั้งหลังนี่เวลาเราไปเสียบไม้มันจะ แบะออกนะคะ
ค่ะก็จะไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยสวยมันกุ้งจะไม่เป็นตัวนะคะ
กุ้งนี่ก็จะสุกไวนะคะพอย่างไฟแรงๆนี่นะคะ
ค่ะ
ก็จะสุกแล้วแต่ว่าถ้าสมมติย่างนานไปเนื้อกุ้งก็จะแข็ง
ก็จะแข็งค่ะควรจะย่างไปรับประทานไปนะคะจะเป็นเอ่อแบบบาร์บีคิวนะคะคือปิ้งไปรับประทานไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าย่างทิ้งไว้นานๆจนเย็นแล้วมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าบางคนไม่ชอบทานกุ้งหรืออาหารทะเลหรือว่าแพ้อาหารทะเลก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้นะคะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไก่ก็ต้องหมักเครื่องเทศหรือว่า
เป็นเนื้อไก่
เครื่องให้มากกว่านี้นิดนึงนะคะ
ค่ะเพื่อจะให้เข้าเนื้อมากกว่านี้นะคะเพราะว่ากุ้งนี่คือมันจะหมักง่ายนิดนึงนะคะ
ค่ะกุ้งคือเนื้อเขาจะอร่อยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
โดยธรรมชาติค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปคลุกแป้งมันนะคะ
ค่ะ คลุกแป้งมันนี่เพื่อให้เนื้อกุ้งเนี่ยมีความกรอบแล้วก็ใสนะคะเวลาที่รับประทานนะคะเนื้อกุ้งก็จะ ไม่นิ่มไม่เละนะคะแล้วก็จะใช้วิธีการคลุกกับแป้งมันนะคะแล้วก็หมักเอาไว้ จริงการคลุกแป้งมันนี่ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้
สักประมาณสิบนาทีนะคะ
ค่ะหรือว่านานกว่านั้นก็ได้นะคะเพื่อให้เนื้อกุ้งเนี่ยนะคะมีความกรอบ
ค่ะ กรอบ ค่ะ
ไม่งั้นเวลาที่เรา เรานำไป
เสียบไม้ย่างมันจะเละนะคะเนื้อกุ้งจะไม่ไม่ไม่กรอบนะคะ
เสียบไม้เนี่ย ค่ะจะไม่ค่อยอร่อย ไม่เหมือนการที่เรามาคลุกกับแป้งมันค่ะ
จะไม่จะไม่เด้งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทิ้งไว้แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงที่หมักนะคะ
ค่ะ ค่ะนี่เดี๋ยวจะทิ้งไว้ก่อนนะคะพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปล้างแล้วก็ซับด้วยผ้านะคะเพื่อให้
ค่ะค่ะ
แห้งนะคะเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องที่จะต้องโขลกก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่จะหมักนะคะก็จะมีตะไคร้สามช้อนโต๊ะนะคะเราจะหั่นหยาบๆแล้วก็เดี๋ยวจะนำไปโขลกค่ะ ในส่วนของ กุ้งย่างตะไคร้นี่นะคะก็จะใช้ตะไคร้มากนิดนึงนะคะ
ค่ะจะ
จะเป็นตัวที่จะช่วยให้มีกลิ่นหอมหรือว่าถ้าไม่ใช้ไม้เสียบเราอาจจะใช้ใบตะไคร้หรือต้นตะไคร้ที่แก่ๆหน่อยใช่ไหมคะเราก็มาเสียบ
แก่ๆแข็งๆนิดนึงนะคะ
หรือใช้ทางมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
ที่จะทำให้สวยๆนะคะโดยเหลือใบมะพร้าวไว้นิดนึงนะคะเราก็มาเหลาก็
ค่ะ
ทำเออมันใช้เป็นไม้เสียบได้นะคะจะใช้ตะไคร้สามช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ข่า สองช้อนชา รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะกระเทียมใช้ไม่มากค่ะใช้ประมาณสักหนึ่งกลีบ
เพราะว่าเราจะเน้นกลิ่นตะไคร้นำนะคะเพราะถ้าใส่กระเทียมเยอะนี่เดี๋ยวกลิ่นกระเทียมมันจะไปกลบ
ค่ะ
จะตีกันนะคะกับกลิ่นตะไคร้ ถ้าที่บ้านใครมีเครื่องปั่นก็อาจจะใช้ปั่นก็ได้นะคะแต่ว่าวิธีปั่นนี่มันจะน้ำมันมันจะไม่ออกนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้โขลกนี่น้ำมันจากตะไคร้จากข่ากระเทียมค่ะในสมุนไพรเนี่ยนะคะ
น้ำมันใน ใน ในสมุนไพรอย่างนี้นะคะเขาจะออกมาแต่ถ้าทำน้อยๆนี่ก็ไม่มีปัญหานะคะโขลกแค่นิดเดียวแต่ว่าถ้าทำจำนวนมากนี่ก็ใช้วิธีปั่นก็ได้เพราะน้อยนี่เวลาปั่นเครื่องก็จะไม่ค่อยได้ทำงานนะคะเพราะน้อยเกินไป
ค่ะได้แต่ถ้าทำเยอะๆค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะลองทำส่วนน้อยๆแล้วชิมดูก่อนว่าชอบไหมนะคะสำหรับอาหารสูตรนี้นะคะ
เพราะสูตรของเราวันนี้ก็แค่สามร้อยกรัมนะคะ
ค่ะนิดเดียว
ก็คือสำหรับรับประทานในครอบครัว
ค่ะในช่วงนี้นะคะคุณสุก็โขลกตะไคร้นะคะสามช้อนโต๊ะนะคะข่าสองช้อนชาแล้วก็มีส่วนของรากผักชีกับกระเทียมนะคะเท่านี้เองนะคะ
ค่ะ ส่วนกระเทียมค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะเวลาโขลกมานะคะลักษณะก็จะไม่ไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะที่เราโขลกนะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ จะมีกลิ่นหอมของตะไคร้นำนะคะ
จะมี ค่ะมีกลิ่นของส่วนของสมุนไพรที่เราใช้ก็มีคือข่ากับตะไคร้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะโดยมีตะไคร้นำนะคะเพราะเราใช้ตะไคร้มากกว่าเพื่อนนะคะนี่นะคะเราก็จะเตรียมไว้นะคะเราก็จะนำกุ้งมานะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็ดสักนิดหนึ่งนะคะหรือมาซับน้ำค่ะกุ้งที่เมื่อกี้นะคะเราเตรียมโดยการปอกเปลือกใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็
ค่ะ ดึงเส้นดำออกแล้วก็
ดึงเส้นดำออกนะคะกรีดสักนิดหนึ่งนะคะให้เป็นรอยแล้วก็เราก็ใช้มีดใช้ไม้ปลายแหลมเขี่ย
ค่ะ แล้วก็นำไปคลุกแป้งมันทิ้งไว้นะคะ
ค่ะ คลุกกับแป้งมันนะคะถ้ามีเวลาก็คลุกให้นานกว่านี้สักนิดนึงนะคะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
พักเอาไว้นะคะแล้วเราก็นำไปล้างน้ำนะคะล้างให้แป้งมันออกนะคะเราก็จะนำกุ้งเนี่ยมาซับน้ำให้แห้งนะคะโดยวิธีที่ใช้ผ้าสะอาดนะคะ วางกุ้งเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะซับน้ำนะคะที่ตัวกุ้ง แล้วก็นำไปแช่เย็นนะคะก่อนที่จะนำมาใช้จะทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยนะคะเวลาที่ไปย่างเนี่ยจะมีความ
ค่ะ เหนียวกรอบนะคะ
กรอบมีความ ค่ะเวลาที่ทานแล้วจะได้รสชาติที่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราหมักธรรมดาไม่ใช้วิธีอย่างนี้นะคะกุ้งเนื้อบางทีจะเละๆนะคะค่ะ
จะยุยยุยค่ะ
ค่ะนี่นะคะซับน้ำให้แห้งนะคะ ค่ะพอได้ในส่วนนี้นะคะเราจะนำไปแช่เย็นแต่วันนี้เราไม่ได้มีตู้เย็นนะคะเดี๋ยวเราทำต่อได้เลย
ค่ะ หมักไปเลยนะคะ
หมักเลยนะคะ ง่ายกว่าทำพวกหมูสะเต๊ะนะคะ
ค่ะเพราะหมูสะเต๊ะนี่จะเครื่องปรุง
ค่ะ
ส่วนผสมจะเยอะกว่านะคะ
ปกตินี่แค่กุ้งไม่หมักเอาไปย่างเฉยๆนี่ก็จะถ้าได้ของสดๆมารสชาติ ของธรรมชาติของอาหารเขาก็จะอร่อยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะนำเครื่องที่โขลกนะคะ มีข่ามีตะไคร้นะคะ แล้วก็มี รากผักชี กระเทียมนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ ผงขมิ้นนะคะ แล้วก็ผงกะหรี่ค่ะ
ค่ะ
ผงขมิ้นนี่ใส่ให้ให้ตัวกุ้งนี่มีสีสวยนะคะใช้ประมาณครึ่งช้อนชา
สีสันนะคะ
แล้วก็ผงกะหรี่เป็นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ
ค่ะ
ก็ใช้น้อยกว่านิดนึงนะคะ
เกลือใส่ไปในที่ตอนโขลกแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะเค็มไปค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ
น้ำตาลทรายนะคะ
ค่ะ ตอนโขลก ถ้าเราใช้เกลือโขลกไปด้วยมันก็จะละเอียดขึ้นนะคะ
มันจะง่ายกว่าค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีเนย
นี่ เนยละลายนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีเนยนี่เราจะใช้อะไรแทนคะ
จะใช้เป็นส่วนกะทิก็ได้นะคะ
น้ำมันพืชกะทิ
หรือน้ำมันพืชก็ได้ เนยนี่จะช่วยให้หอมนะคะ
เพิ่มความหอมนะคะเวลาปิ้งนะคะ
คือบางท่านอาจจะชอบกลิ่นไปทาง
ฝรั่งฝรั่งค่ะ
นมเนยฝรั่งฝรั่งก็จะใส่เนย ถ้าท่านไหนที่
ชอบแบบไทยก็เปลี่ยนเป็นหัวกะทิใช่ไหมคะ
ชอบกะทินะคะก็เปลี่ยนเป็นหัวกะทิค่ะ หรือบางทีหัวกะทิแบบใช้นิดเดียว
นี่เป็น
เราก็อาจจะใช้เนยอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ บางบ้านอาจจะมีเนยอยู่มีนมอยู่นะคะ
ค่ะ
เพราะบางบ้านอาจจะมีอาหารเช้าขนมปังนะคะทานเนยใช่ไหมคะ
ค่ะทาเนย
อาจจะมีอยู่แล้วก็ใช้ได้นะคะ
ไม่ถ้า
หรือบางบ้านที่มีกะทิก็ใช้ได้
ค่ะเป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะ
ก็ได้ค่ะ
เราจะหมักส่วนผสมทั้งหมดไว้ด้วยกันนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีหรือว่ามากกว่านั้นนะคะเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้
ค่ะ หมักนะคะ คลุกคลุกให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากัน ต้องใช้เวลา คลุกสักพักหนึ่งนะคะ เหมือนเวลาที่เราหมักพวกเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ เราจะขยำขยำหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ จะดูดเนื้อจะดูดน้ำเข้าไปด้วยนะคะ เราก็จะคนคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ เนื้อสัตว์นี้กับส่วนผสมของที่เราหมักนะคะ พวกน้ำเนี่ยซึมเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนส่วนนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ว่า
ค่ะ
มีส่วนอะไรบ้างนะคะ ที่ใส่ลงไปในการหมักกุ้งนะคะ ก็จะมีเครื่องที่โขลกใช่ไหมคะ
ค่ะ
โดยมีตะไคร้มีข่านะคะ มีรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะ โขลกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุกด้วยนำมาคลุกใช่ไหมคะ
เกลือค่ะ
ในกุ้ง แล้วก็ใส่เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายค่ะผงขมิ้นผงกะหรี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เนยละลายแล้วก็นมสดค่ะ
ค่ะแล้วก็นม ค่ะ เนยกับนมนี่ถ้าเราไม่ใช้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นส่วนของหัวกะทิข้นๆก็ได้นะคะใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ
ค่ะ
จะใช้นมหรือว่าใช้หัวกะทิก็ได้ แต่เวลาที่ลองทำดูเนี่ยนะคะ เออใช้นมเนี่ย เนื้อกุ้งเนี่ยจะมีความหวานเพิ่มขึ้นนะคะรสชาติจะ
ค่ะ ตักนมนะคะ
หารสรสชาติก็จะหวานหวาน ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบแบบรสไม่หวานมากนะคะ ก็ใช้กะทิก็ได้ค่ะ แต่ว่าทานแล้วเนี่ยสำหรับตัวเองก็จะชอบใส่นมมากกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะ เราก็จะหมักเอาไว้นะคะ
ทิ้งไว้นะคะ
ทิ้งเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปเสียบไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะย่าง
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนนี้เราก็จะหมักไว้สักครู่นะคะ นี่ค่ะถ้าหมักเสร็จแล้วนะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคือ เสียบแล้วใช่ไหมคะก็จะมีลักษณะแบบนี้
ค่ะจะแห้งนิดนึงนะคะ
ค่ะในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำขั้นตอนนี้นะคะที่เสียบพร้อมที่จะย่างนะคะเดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้ก่อนเราจะทำอะไรต่อดีบอกส่วนผสมของส่วนของน้ำจิ้มก็ได้นะคะค่ะนะคะวันนี้เราก็จะมีเตรียมส่วนของน้ำจิ้มที่จะมาให้
ค่ะน้ำจิ้ม ค่ะ วันนี้เราจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแต่ว่าท่านผู้ชมหรือว่ามีเด็กอยู่ที่บ้านอาจจะเผ็ดไปสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อาจจะเป็นน้ำจิ้มเอ่ออาจาดก็ได้นะคะทานกับอาจาดแล้วก็หรือว่าเป็นน้ำจิ้มสเต๊ะก็ได้นะคะน้ำจิ้มถั่วก็ได้นี่
ค่ะ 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 บางทีถ้าเผื่อเราซื้อหมูสเต๊ะมาบางทีส่วนใหญ่เขาจะให้น้ำจิ้มมากใช่ไหมคะไอ้น้ำจิ้มพวกนี้บางทีนะคะเราไม่ต้องทิ้งไปนะเก็บไว้ที่บ้านใส่ตู้เย็นถ้าเราชอบนะคะมาทานปังปิ้งก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่ามาจิ้มกับพวกขนมปังใช่ไหมคะ
ค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ค่ะใช่ ค่ะ
ก็ก็ได้หรือว่าเก็บไว้สำหรับทำอันนี้นะคะพอมีเหลือเราก็ไปซื้อกุ้งมาเพิ่มก็ได้นะคะย่างแล้วก็ทำต่อได้เลยโดยไม่ต้องทำน้ำจิ้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือเราสามารถทำไว้เยอะๆแล้วก็เก็บใส่ช่องตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้นะคะล่วงหน้าสักวันสองวันก่อนมีงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่า เนื้อกุ้งก็ต้องระวังถ้าความเย็นไม่ถึงนะคะเพราะว่ามันจะมี
ค่ะมันจะเหม็นคาวมีกลิ่นคาว
มันจะมีพวกสารพวกอะไรนะคะพวกเชื้อโรคแบคทีเรียที่ทำให้ท้องเสียได้นะคะ
ค่ะ ใช่ทำให้อาหารเป็นพิษได้นะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราดูส่วนของน้ำจิ้มนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ใช่
ส่วนที่จะต้องเตรียมนะคะก็